สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ศึกษานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่าต่อที่สาเคยเล่าให้ฟังคลิปก่อนนะคะ ที่ว่านรกที่มาเลเซีย ตอนแรกเนาะตอนที่หนึ่งเราเราคิดเราพูดแบบนี้กันดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็นตอนที่สองนะคะ เอ่อที่สาเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่สาไปอยู่บ้านนายจ้างคนหลังแรกกันนะคะลำบากมากใช่ไหมคะ อ่าแล้วทีนี้สาก็ทนอยู่ได้เดือนครึ่ง สาก็ได้บ้าน นายจ้างหลังที่สองนะคะ ที่ว่าสาก็ไปเที่ยวเนาะไปทำงานเนาะ พอได้บ้านนายจ้างหลังที่สองนี่ค่ะ มันก็ทำงานอะทำงานแม่บ้านมันก็เหมือนกันนั่นแหละทุกที่เนาะ ซักผ้ารีดผ้าทำทุกอย่างล้างถ้วยล้างจานทุกอย่าง แต่บ้านที่สองเนี่ย เขาไม่เหมือนมันผิดกันขาวกับดำเลยล่ะค่ะ ที่บ้านที่สองนะคะ สาก็ดีใจมากเลยค่ะ ที่ว่าได้ไปอยู่ที่บ้านหลังที่สองนะคะ เขาจะให้สาแต่เขาบ้านหลังที่สองเนี่ยเขาจะก็เขาก็รวยมากนะคะเขาก็อยู่แล้วแต่เขาก็มีคนใช้ตั้งสองคนมีสากับคนจีนเนาะ แต่ส่วนสาเนี่ยจะมีหน้าที่แค่ว่าซักผ้า ล้างถ้วยล้างจานไอ้พวกนี้นะคะ แต่เขาจะไม่ ได้ใช้แบบว่าเครื่องซักผ้าเนาะเขาจะใช้แบบว่าให้เราชักไอ้มือตลอดนะคะซักแบบว่า สาก็ทำแต่ว่าเขาดีมากๆเลยนะคะ มันสาถึงเปรียบเทียบว่าขาวกับดำใช่ไหมคะ เพราะว่า เขาจะให้เราเขาบอกเลยตอนที่เราไปอยู่ใหม่ๆวันแรก เขาจะมีคนที่พาเราไปเนาะเราก็พูดภาษาจีนไม่ได้หรอก เพราะว่า แค่เรียกเจ้านายแค่นั้นแหละที่เราพูดจีนได้เนาะ <laughs> ค่ะ และทีนี้เขาก็จะบอกเราว่าคนที่พาไปนะจะนั่งด้วยกันกับนายจ้างกับเราแบบนี้ใช่ไหม เเขาก็จะให้คุยแค่นายจ้างนะคุยกับคนที่พาเราไปว่าหน้าที่เราต้องทำยังไงยังไง แต่ละวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะได้รู้ใช่ไหมเพราะว่ามัน มันง่ายอะไรเงี้ยเพราะเราพูดภาษาไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าหน้าที่สาก็คือซักผ้ารีดผ้าแล้วก็กวาดบ้านถูบ้านเช็ดแบบนี้นะ แล้วก็ อืมถึงเวลาที่กินน่ะเราก็มากิน แต่ว่าเรามากินพร้อมกันกับเจ้านายโอ๊ย เราตกใจเลยนะคะถ้าถึงว่าขาวกับดำกับบ้านคนเก่านะเราต้องนั่งกินเองเขาจะแบ่งกับข้าวให้เราเป็นจานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปอยู่บ้านเนี้ย เอ่อเราจะนั่งกินรวมกับเจ้านายเลยนะคะอ่าเขาเขาจะไม่ถือตัว แต่เขาถือนะคะที่ว่า เขาบอกว่าเราอ่ะเขาจะมีโต๊ะแบบคนจีนใช่ไหมคะมันมีโต๊ะยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาจะบอกว่าเรานั่งข้างได้แบบนี้แต่ เจ้านายผู้ชายกับผู้หญิงเขาจะนั่งหัวโต๊ะกับหางโต๊ะเขาบอกว่าอันนี้เราห้ามนั่งเด็ดขาดเขาจะพูดแบบนี้นะคะเขาจะพูดให้เราฟังก่อนที่ว่าเราจะเริ่มทำงานกับเขา แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ ทำงานสมมติเราซักผ้าใช่ไหมคะซักผ้าอยู่ยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยได้ถึงเวลากินข้าวเขาบอกว่าให้เราทิ้งไว้ก่อนไม่ต้องทำให้เสร็จ อ่า ทีนี้ ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็มากินข้าวกินข้าวร่วมกันโอ้ดีมากเลย ค่ะ เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้กินจนให้เราอิ่มเขาจะไม่มีตักให้เราเป็นจานเลยนะคะ ดีมากๆเลยค่ะถึงว่าคนเรานะมันก็มีขึ้นมีลงเนาะเออไปได้ที่ใหม่ก็ดีมากเลย แล้วทีนี้เขาจะบอกว่า เขาจะพาไปกินอาหารข้างนอกด้วยนะอ่าเขาบอกว่าแต่เมียเขาน่าจะพาคนจีนไปทุกอาทิตย์เขาจะไปกินข้าวข้างนอกบ้านแต่เธอจะกินอะไรก็ได้ในบ้านนี้แต่เธอไม่ไปกับเขานะเธอไปไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเราไปทำงานสมัยก่อนเราแบบว่าคล้ายๆแบบว่าเหมือนหนีวีซ่านะคะเราไม่มีวีซ่าทำงานอืมเขาพาเราไปก็แค่ทำงาน แค่นั้นแหละ เขาถึงไม่กล้าพาเราไปกินข้างนอกเมียเขานะคะ คนจีนเขาจะไปทุกอาทิตย์ทีนี้แต่สาน่าจะไปได้เดือนละครั้งค่ะ เวลา เพราะว่าแฟนเขานะไม่ได้อยู่บ้านเนาะนายจ้างผู้ชายเขาไม่ได้อยู่บ้าน เขาจะมาหาเมียเขาก็เดือนละครั้งทีนี้แต่ถ้านายจ้างผู้ชายมาเนี่ยเขาจะพาเราไปกินข้างนอกนะคะพอไปกินข้างนอกเสร็จใช่ไหมมีอยู่ครั้งแรกที่สาจะไปกิน ข้าวด้วยกันแล้วก็เขาก็จะพาคนที่ พาเราไปน่ะ นายจ้างของเราอีกทีที่เป็นคนไทยนะคะ เขาก็จะบอกว่า เราจะไปกินข้างนอกนะวันนี้เธอไปด้วยเธอไปแต่งตัวเขาบอกเออสาก็รู้ไหมสาก็โอ้ยซื่อจริงๆเลยนะว่าเราสมัยนั้น สาก็เราไปเป็นคนชายเนาะเราก็ไม่มีเสื้อผ้าไปหรอกว่าเป็นเสื้อผ้าแบบชุดกระโปรงหรืออะไรไม่มีมีแต่กางเกงขายาวกับขาสั้นแค่นั้นแหละ <laughs> ก็ตลกดีนะสาก็เลยเออก็ก็ก็ไปสาก็ไปก็ไปแต่งตัวมาก็ใส่เสื้อยืดเนาะใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นแต่มันก็ไม่สั้นจูนะคะสั้นถึงเข่านี่แหละเพราะเราเป็นคนชายเนาะใส่กางเกงขาสั้น โอ้ยน่าอายมากเลยค่ะ นายจ้างผู้ชายนะเขามองเราเนี่ยหัวจดเท้าเลย <laughs> เขาก็บอกกับไอ้ คนที่ คนไทยพี่คนไทยน่ะที่พาเราไปเขาบอกว่า พี่คนไทยเขาก็เล่าให้เราฟังนะว่าเนี่ยเขาบอกว่าเธอจะไปแบบนี้เหรอเธอต้องไปเปลี่ยน เสื้อผ้าใหม่ มันไม่ได้ดูเป็นผู้หญิง <laughs> ให้เป็นผู้หญิงเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาบอกว่าทำไมเหรอเราก็ถามเนาะย้อนถามว่าทำไม ก็เขาบอกว่าจะไปกินอาหารข้างนอกเธอต้องใส่กระโปรง อืมสาก็สาไม่มีกระโปรงอ่ะสาไม่มีชุดกระโปรงเนาะสามีแต่กางเกงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้แบบว่าแต่งตัวให้ดูเป็นผู้หญิงผู้หญิง อ่าแล้วทีนี้เขาก็เลยไอ้ ผู้หญิงจีนที่เราทำงานด้วยกันที่เขาเป็นแม่ครัวเนาะคนจีนคนนั้นเนาะเขาเป็นแม่ครัวว่านายจ้างจะกินอะไรเขาต้องมาทำให้กิน อ่าเขาก็เลยบอกว่าเออมา แล้วก็พาเราไปที่ห้องของเขาเพราะว่า เขาก็ให้สายืมกระโปรงเขาใส่แต่ตัวเขาจะใหญ่กว่าสาสาตัวเล็กเนาะ <laughs> เขาตัวใหญ่กว่า ตลกดีนะ เพราะว่าไป เขาก็ให้ยืมกระโปรงมาใส่ก็ขอบคุณเขานะใส่กระโปรงเขาแล้วมันก็ใหญ่ก็ เขาก็โอเคอะไรเงี้ยก็แต่ก็ใส่เสื้อยืดเหมือนเดิมนั่นแหละก็แค่เป็นกระโปรง พอเราไปกินนะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าเป็นยังไงเอ้พอไปกินนะโอ้ยน่าจะถ่ายรูปก็ตอนนั้นเราก็คิดอย่างนี้นะน่าจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้นายจ้างเก่านะไปพาไปกินร้านอาหารแบบหรูมากๆเลยค่ะเรา ไม่เคยเลยตอนนั้นไม่เคยได้ไปกินอาหารแบบนั้นเลยนะคะเขาพาไปกินร้านหรูมากเลย แล้วก็เวลาเรากินนะจะมีคนพนักงานที่เขามายืนเฝ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะเปลี่ยนเวลาเรากินเสร็จเขาจะเปลี่ยนจานแล้วก็อาหารเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยมากเต็มโต๊ะเลยเขาสั่งมาเนาะเราก็กินกินแบบอืม แล้วก็ไม่เคยได้กินอาหารแบบนั้นอาหารแบบว่าเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆเขาก็มาโอ้ย อันนี้แหละค่ะสาก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะชีวิตที่ผ่านมาแต่ว่าก็มีเหตุอีกนะคะชีวิตของสาเนี่ยทีนี้ พออยู่ไป สาก็อยู่บ้านนั้นได้อยู่สี่เดือนนะคะที่ทำงานก็ดีใจมากก็มีความสุขดีทำงานถึงเราจะเป็นคนใช้ แต่เราก็มีความสุขเพราะว่าเขาก็แบบว่าให้เกียรติเราเหมือนว่าให้เหมือนว่าเราก็เป็นคนนะเนาะไม่ใช่ว่าเป็นคนใช้ อ่า ทีนี้พออยู่ไปสี่เดือนสาก็ พี่สาวก็ส่งจดหมายมาให้ทีนี้ อืมแต่เขาไม่ส่งมาตอนแรกเขาพอส่งมา เออเพราะเขารู้ว่าเราไปทำงานที่มาเลยเนาะ ผ่านไปเป็น เดือนแล้วนะพี่ พี่ชายเสียค่ะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าจะทำบุญร้อยวันถ้ากลับมาได้ก็มาถ้ามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาก็พูดอย่างนี้นะไอ้เราก็เออก็เสียใจเนาะพี่ชายทั้งคนอย่างเงี้ยเราก็ร้องไห้แต่ทีนี้ อ่า คนพี่คนไทยที่เขาพาเราไปนั่นแหละเขาเอาจดหมายมาให้เพราะจดหมายน่าจะมาลงบ้านเขาใช่ไหมเราก็ให้ที่อยู่ไว้ที่ที่เมืองไทยพี่สาวเราคนที่ติดต่อเราที่เมืองไทยใช่ไหมว่าเราไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว ทีนี้ อ่าเขาก็มาให้เราเราก็อ่านแล้วก็ร้องไห้แล้วนายจ้างเขาก็ถามไงว่ามีอะไรเหรอเธออ่านจดหมายเขาก็แปลให้ฟังนะทีนี้ว่าพี่ชายเรานะเสีย เขาจะทำบุญแบบร้อยวันเราก็อยากกลับอะไรเงี้ย <coughs> โทษนะคะทีนี้เขาก็บอกไม่เป็นไร เธอไม่ต้องเสียใจหรอกเธอก็กลับได้ พ่อพี่ชายเธอเสียเราเข้าใจ เขาก็ให้เรากลับแล้วก็ให้เงินเราเงินเดือน ของเรานะคะเเราเพิ่งไปทำแค่ สี่เดือนเนาะเดือนละสี่พันอืม ทีนี้เขาก็ให้สามาเงินเดือนแล้วก็เขาให้เพิ่มมาอีกสองหมื่นนะคะตอนนั้นโอ้โหดีใจมากเลยค่ะเราได้กลับไปทำบุญให้พี่ชายอยู่ อ่าแล้วเขาก็บอกให้เราว่าเออไม่เป็นไรเธอ ทำเธอกลับไปแล้วก็เวลาเธอสบายใจเธอก็กลับมาใหม่นะ เรา เราจะคอยเขาก็พูดอย่างนี้นะคะ สาก็ดีใจมากเลยก็ได้กลับ ค่ะ ทีนี้สากลับเมืองไทยไปทำบุญร้อยวันให้พี่ชาย แต่ว่า ก็ ก็ดีใจเราก็ทำพาสใหม่เราก็ลงมาที่กรุงเทพเนาะทีนี้สาก็จะไปทำงานต่อที่มาเลอีกนั่นแหละที่นายจ้างคนเดิม ทีนี้ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีตอนที่สามอีกนะคะเดี๋ยวมาเล่าใหม่อันนี้ก็แค่เล่าแค่นี้ก่อนนะคะว่าไปเป็นยังไงมายังไงที่บ้านที่มาเล ทีนี้สาจะมาเล่าต่อว่า ตอนที่สามว่ารู้จักกับแฟนฝรั่งยังไงที่สาได้มานะคะ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบว่า กดไลค์กดแชร์ให้สานะคะถ้าชอบ สาก็จะเอามาเล่าให้ฟังแต่นี่เป็นชีวิตของตัวเองนะคะว่าเป็นยังไงผ่านมายังไง ก็คนเราก็มี ลำบาก ก็มีสุขเหมือนกันนะคะก็ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังไม่ต้องกลัวว่าเราไปทำงานหรือไปต่างประเทศที่ไหน ถ้าเกิดว่าลำบากมันก็มีสบายอยู่นะคะ มีมืดก็มีสว่างนะคะ <laughs> ค่ะขอฝากไว้ก่อนนะคะว่าแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ